เอาแล้วครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปเก้าอี้คอมนี่นะครับ ผมก็พี่ก็ไม่รู้ชื่อรุ่นนะ ซึ่งไอ้เก้าอี้คอมเนี่ย ราคาเดี๋ยวพี่แปะให้ราคาไปดูเองแปง โอเค ราคาประมาณนี้นะครับผมก็นั่นแหละโอเคครับผมส่วนไอ้ตัวเนี่ย ซึ่งมันมีหลายฟังก์ชันนะผมก็เก้าอี้ gaming ส่วนใหญ่มันก็เป็นฟังก์ชันนี่แหละ มี หมอนรองคอนะผมหมอนรองคอก็มีนะผมหมอนรองคอ หมอนรองตูดอะไรเต้นๆนังนะผมแล้วก็นี่คือส่วนของอันนี้นะผมนี่ส่วนนี่ที่ปรับนะกล้องอาจจะมัวๆหน่อยพี่ก็ขอโทษแล้วกัน อันนี้ก็คือการปรับการเอนนะ ถ้าเรานั่งเนี่ยมันก็จะเอนไปด้านหลัง ถ้าเรานั่งนะผมก็เราก็จะกดเราก็จะดึงขึ้นนะผมมันก็จะปรับได้อัตโนมัติเลยนะผมแต่ถ้าเราปรับอันนี้ก็คือปุ่มขึ้นลงนะผมก็พี่ไม่แสดงอะไรให้ดูนะพี่ก็บอกรายละเอียดคร่าวๆแค่นั้นแหละซึ่งแบบ ก็นั่นแหละนะอันนี้ห้องนอนพี่เองนะพี่ไม่ให้ถ่ายพี่ไม่ให้เห็นหรอกเพราะมึงรกชิบหายไอ้ตรงนี้ก็คือสายชาร์จแล้วก็อะไรรกๆก็ช่างหัวแม่ช่างหัวมันเถอะอันนั้นโทรศัพท์แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ครีมเรื่องพี่ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมได้คลิป1 นาทีไปแล้วได้1คลิป แล้วก็อันนี้พี่อยากนำเสนอมา นี่ตรงนี้มันเปิดได้นะน้องๆพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เห็นพี่แบบเห็นอะไรมันเป็นเหล็กวะมันดูน่าเอาออกมาจังเลยนะผมก็มันเอาไว้ฟังก์ชันนะผมนี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะว่ามันเป็นไงโอเค ตัดเลย โอเคครับผมพี่ก็ได้ทำการปรับเป็นที่เรียบร้อยนะเวลาเนี่ยเราก็สามารถ เนี่ยถ้าแรงคนถ้าเรานั่งนะผมมันก็จะมีน้ำหนักของส่วนตัวนะผม นี่ก็จะประมาณนี้เห็นไหมสามารถขยับได้นะเวลาวิธีการล็อกนะผมสำหรับเก้าอี้รุ่นนี้นะมันก็มีชื่อรุ่นอยู่ แต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าพี่ไปซื้อจากร้านไหนอ่ะขึ้นเลยอ่ะขึ้นละอ่ะขึ้นไปโอเคผมนี่ผมเวลาเราจะกดไอ้ให้มันแบบ สามารถนอนได้เราก็แค่กดตรงนี้ แปะแค่นี้เลยครับผมง่ายๆครับ แล้วก็ถ้าเราจะปรับเนี่ยก็คือเราต้องอันนี้นะผมนั่งก่อนนะนั่งแล้วเรากดเนี่ยถ้าเรากดลงก็คือเป็นการแบบเหมือนว่าจะทำให้ล็อกไอ้ตรงเนี้ย ล็อกด้านบนตรงเนี้ยนะผมคลายออกนะ แล้วก็จะลื่นลงนะแต่ต้องมีน้ำหนักของคนนั่งอยู่นะผมถ้าเราเอาขึ้นเนี่ยก็คือเราแบบยกขึ้นได้เลยนะผมก็คือทำการแบบ ยืนทางกลางตรงนี้นะผมยืนเอาขาสองขาไปฝั่งนู้นแล้วก็ยืนแล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นนะผมก็จะได้มาแล้วนะครับผมประมาณนี้ผมก็โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับโต๊ะคอม 2,000 กว่าบาทเนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่พูดตรงๆนะมันก็ เออ นั่นแหละมันนุ่มครับ บอกเลยว่ามันนุ่มนะครับผม ตอนแรกว่าจะเอา 2,000 ตัวละ 1,900 นะ แต่กระเทินเอา 2,900 แม่งเลย กูหมั่นไส้ ก็เลยจัดมาเลยครับ ตัวนี้ก็คือ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อคลิปวิดีโอต่างๆจากผมนะผม ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ พี่ไปกินข้าวไข่ต้ม ทุย พูดใหม่ดิ พี่ไปกินข้าวไข่ออนเซ็นละ ไข่ที่แบบไข่แดงมันสุกอะ เออ แล้วไข่ขาวมันไม่สุกอะ เออ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปละ น้องรัก บ๊ายบายครับ มุ้ยนะผม ไปละ